สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้ปอปอจะพาไปรู้จักกับแอป Shopee นะคะ ที่เขามีภารกิจ เค โอ แอล เอามาสมัครผ่านกันนะคะ ให้สมัครผ่านกันได้ง่ายๆค่ะ วิธีการสมัครเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวไปดูกันแล้วเราก็ไปหารายได้จาก เค โอ แอล นี้กันนะคะ คุณสามารถที่จะมีเงินได้ สี่ถึงห้าหมื่น บาททีเดียวนะคะ
เริ่มจากขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ เข้าไปที่แอป Shopee ค่ะ จากนั้นที่เมนูด้านล่างนะคะ เมนูฉันค่ะ หลังจากที่เข้ามาแล้วก็เลื่อนลงไปนะคะ ที่โปรแกรม Affiliate นะคะ พอมาถึงหน้านี้นะคะ ให้เราไปที่ เค โอ แอล Mission ค่ะ หลังจากมาที่หน้านี้นะคะ เค โอ แอล เขาก็จะอธิบายว่าเราจะต้องสมัครยังไงบ้างนะคะ โดยเข้าไปหาบัญชีผู้ใช้และรหัสผ่านนะคะ กรอกเพียงแค่สองอย่างนี้เท่านั้นค่ะ ง่ายๆนะคะ ถ้าคลิกเข้าไปที่แต่ละขั้นตอนนะคะ เขาก็จะมีบอกว่า หนึ่ง สอง สาม ต้องทำยังไงนะคะ อันนี้เป็นการหาบัญชีผู้ใช้ค่ะ เมื่อเราอ่านเข้าใจแล้วนะคะ ก็กลับออกมานะคะ แล้วไปที่เมนูฉันด้านล่างนะคะ จากนั้นพอคลิกเข้าไปข้างในเมนูฉันนะคะ ให้ไปที่บัญชีค่ะ ตรงนี้นะคะจะมีตัวเลขที่ขึ้นต้นด้วย หนึ่งห้าสาม นะคะ เราจะต้องใช้ตัวเลขตัวนี้เพื่อนำกลับมากรอกที่บัญชีผู้ใช้นะคะ เราก็กรอกตามที่เราจดมาได้เลยนะคะ เอาละค่ะ ของปอปอเป็นตัวเลขอย่างนี้นะคะ จะมีอยู่ทั้งหมด สิบเอ็ด หลักด้วยกันนะคะ จากนั้นพอกรอกเสร็จนะคะ จะมาถึงรหัสผ่าน เขาจะบอกว่าให้เราทำอย่างไรบ้างนะคะ นั่นก็คือการเอา อีเมลของเราสามตัวแรกนะคะ ไปรวมกับรหัสของเรานั่นเองนะคะ ไปที่ช่องทางการติดต่อค่ะ เราจะเห็นเมนู เราจะเห็นอีเมลของเราอยู่นะคะ ให้เอาสามตัวแรกนั้นนะคะ มากรอกลงไปที่ช่องของรหัสผ่านค่ะ สามตัวแรกที่กรอกจะต้องเป็นตัวพิมพ์ใหญ่นะคะ จากนั้นก็ตามด้วยตัวเลขที่เป็นตัวเลข สิบเอ็ด หลักที่เราเอามาจากบัญชีชื่อบัญชีผู้ใช้ของเรานะคะ กรอกเข้าไปเลยค่ะ ง่ายๆ อ๋อหลังจากที่เรากรอกเสร็จแล้วนะคะ ก็กลับไปที่ชื่อบัญชีผู้ใช้เหมือนเดิมนะคะ จากนั้นก็คลิกเข้าไปที่เริ่มต้นการใช้งานเท่านี้ค่ะ เราก็จะผ่านการสมัครแล้วนะคะ แล้วเราก็มาดู mission ข้างในค่ะ ว่าเขามีอะไรให้เราทำบ้างนะคะ แต่ละ mission ก็จะมีแตกต่างกันออกไป ในเดือนนี้มี mission ให้ทำเยอะแยะทีเดียวค่ะ ถ้าเราสามารถเก็บ mission ตามนี้ได้หมดนะคะ เราจะรับเงินได้ถึง สี่ถึงห้าหมื่น บาทต่อเดือนทีเดียวนะคะ ซึ่งเป็นเงินเยอะทีเดียวค่ะ
เป็นยังไงล่ะคะ การสมัครไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เราแค่ไปเอา ตัว บัญชีผู้ใช้ของเรามานะคะ ซึ่งเป็นเลขรหัสที่เขากำหนดให้เราอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ไปเอาในส่วนของอีเมลของเรามาบวกกับบัญชีผู้ใช้ จากนั้นก็คลิกเข้าระบบได้เลยนะคะ แล้วก็ไปทำเงินกันค่ะ เก็บเงินกันง่ายๆนะคะ สบายๆ สไตล์ปอๆนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย